รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย คร่าวๆที่
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่ New Feed ค่ะเล่าทุกข่าวเข้าถึงทุกคนนะคะเจอกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ 15:10 น.เป็นต้นไปกับดิฉันลูกเกดร่มเกล้าอมตยกุลค่ะไปดูประเด็นในวันนี้กันหน่อยคุณผู้ชมคะทางด้านของคุณภูมิธรรมเวชยชัยค่ะท่านรองมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะหรือว่าแล้วก็เป็นรักษาราชการแทนท่านมนตรีก็ได้พูดถึงเรื่องของผลสำรวจความเห็นของนิดาโพลนะคะที่มีผลสำรวจออกมาบอกว่าอยากให้นายกรัฐมนตรีลาออกหรือยุบสภาเพื่อจะหานายกรัฐมนตรีคนใหม่นะคะคุณภูมิธรรมก็บอกว่าผลโพลมันเป็นทัศนะความเห็นของประชาชนเรารับฟังแต่เป็นกระบวนการวิถีทางที่มีความชัดเจนถ้าหากว่าศาลตัดสินใจแล้วก็ต้องเป็นไปตามนั้นดังนั้นขณะนี้ยังอยู่ในกระบวนการที่รัฐมนตรีกำลังแก้ข้อกล่าวหาแล้วก็กำลังต่อสู้ในกระบวนการยุติธรรมอยู่ซึ่งก็มองว่าผลโพลอยู่ในกระบวนการแล้วก็ปัญหาต่างๆและท่าทีของนายกกำลังเข้าสู่กระบวนการก็เกิดความรู้สึกได้ทุกคนทราบว่าที่ผ่านมานะคะรายละเอียดผลโพลเปลี่ยนได้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์และข้อเท็จจริงที่ปรากฏที่ชัดเจนก็ไม่ต้องทำอะไรนายกเข้าสู่กระบวนการทำข้อเท็จจริงให้เกิดขึ้นเชื่อว่าถ้าได้ทราบข้อเท็จจริงที่ชัดเจนแล้วนายกน่าจะได้รับคะแนนความนิยมสูงขึ้นได้เพราะว่าเรื่องที่ผ่านมาทั้งหมดท่านยังไม่ได้มีข้อเสียหายอะไรนอกจากเรื่องนี้ซึ่งก็เป็นเรื่องที่แล้วแต่จะพิจารณามองได้สองแบบถ้ามองในฐานะที่ท่านทำหน้าที่มองทัศนคติเรื่องนี้ได้หลายแบบถ้าใช้สติก็คิดว่าน่าจะเข้าใจมากขึ้นแล้วก็ต้องให้กระบวนการยุติธรรมว่ากันไปนะคะ นอกเหนือจากนี้เรื่องของการแก้ข้อกล่าวหาคดีที่ศาลรัฐธรรมนูญสั่งนายกรัฐมนตรีหยุดปฏิบัติหน้าที่เรื่องคลิปเสียงสนทนากับสมเด็จฮุนเซนก็เข้าใจว่าน่าจะขยายเวลาไปอีก15วันเพื่อจะแก้ข้อกล่าวหาแต่ว่าตัวของคุณภูมิธรรมบอกก็ไม่แน่ใจเหตุผลแล้วก็รายละเอียดก็คงต้องสอบถามท่านนายกอีกครั้งหนึ่งหลังจากเมื่อวานมีโอกาสพูดคุยกันเล็กน้อยแต่ถ้าถามว่าใช้ทีมกฎหมายเดิมได้ไหมหรือว่าทีมใหม่เพราะว่าที่ผ่านมาเวลาสู้คดีพรรคเพื่อไทยเนี่ยไม่ค่อยประสบความสำเร็จคุณภูมิธรรมก็บอกว่าไม่แน่ใจว่าเกิดจากความไม่มีประสิทธิภาพของทีมกฎหมายหรือว่าปัจจัยอื่นและยังไม่ทราบว่าจะเปลี่ยนทีมไหมต้องถามนายกรัฐมนตรีค่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงกันค่ะ
ก็เรารับฟังนะครับ แล้วก็กระบวนการเนี่ยมันก็เป็นวิถีทางที่มีความชัดเจนว่าถ้าศาลตัดสินใจแล้วเนี่ย ก็เป็นทางนั้นอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นขณะนี้ก็ยังอยู่ในกระบวนการที่ท่านนายกก็กำลังแก้ข้อกล่าวหาและกำลังต่อสู้อยู่ในกระบวนการยุติธรรม ผมคิดว่าผลโพลนั้นอยู่ที่กระบวนการของปัญหาต่างๆ และก็ท่าทีที่ ท่านนายกกำลังเข้าสู่กระบวนการก็เกิดความรู้สึกได้ แต่ว่าท่านก็ทราบว่าที่ผ่านมาในรายละเอียดเนี่ยผลโพลก็แปรเปลี่ยนได้ตลอดเวลาขึ้นอยู่กับสถานการณ์และข้อเท็จจริงที่ปรากฏที่ชัดเจน
ตรงนี้
ก็ไม่ต้องทำอะไรก็เพียงแต่เรา โดยท่านนายกก็เข้าสู่กระบวนการก็พยายามทำข้อเท็จจริงให้ปรากฏให้มากแล้วผมเชื่อว่าถ้าได้ทราบข้อเท็จจริงที่ชัดเจนแล้วเนี่ยก็ท่านนายก ก็น่าจะได้รับคะแนนนิยมที่สูงขึ้นได้เพราะว่าจริงๆ เรื่องที่ผ่านมาทั้งหมดท่านยังไม่ได้มีข้อเสียหายเรื่องอะไรเลยนอกจากเรื่องนี้ซึ่ง ก็ยังเป็นเรื่องที่แล้วแต่จะพิจารณานะครับมองได้ทั้งสองแบบถ้ามองในมุมจริงๆในฐานะที่ท่านได้ทำหน้าที่เนี่ย ก็ท่านก็ได้เห็นว่ามีทัศนคติที่มองเรื่องนี้หลายแบบถ้าใช้สติผมว่ามันจะเห็นเข้าใจมากขึ้นก็ต้องให้กระบวนการยุติธรรมว่าไป
แต่ในช่วงที่นายก
คำชี้แจงข้อกล่าวหาซึ่งสัปดาห์นี้จะครบแล้วครับได้มีการส่งให้ทางศาลไปยังครับ ช่วง
เข้าใจว่าน่าจะขยายไปอีก15วัน
ขยาย15 วัน
น่าจะนะผมไม่แน่ใจเดี๋ยวไป
ก็คือทำเรื่องขอศาลขยาย15 วัน
ต้องถามท่านนายกอะเมื่อวานกระซิบคุยกันนิดนึงตอนที่ไปเข้าเฝ้าที่เชียงใหม่ก็ได้ทราบว่าอาจจะขยาย
เหตุใดทำไมถึงต้องขยายครับรวบรวมหลักฐานหรือว่า
ต้องถามท่านนายก <laughs> ถามผมไม่ได้ผมไม่ใช่เป็นคนตัดสินใจ
ตรงนี้ในส่วนของทีมกฎหมายเราใช้ทีมเดิมหรือว่ามีทีมใหม่เข้ามาเสริมว่าที่ผ่านมาเวลาที่ต่อสู้คดีเนี่ยเหมือนว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยเหมือนจะแบบไม่ค่อยประสบความสำเร็จค่ะเวลาต่อสู้คดีเวลาเป็นเรื่องเป็นความ
ก็ไม่แน่ใจว่ามันเกิดจากความไม่มีประสิทธิภาพของทีมกฎหมายหรือปัจจัยอื่นนะครับแต่อันนี้ก็ยังไม่ทราบว่าจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนจะเสริมหรือไม่เสริม
หัวหน้าทีมก็คือเป็นอาจารย์ชูศักดิ์ไหมคะหรือว่ามี
ก็ต้องดูที่ท่านนายก ต้องถามท่านนายกนะยังไม่ทราบ
ท่านรัฐมนตรีคะอีกเรื่องหนึ่งค่ะก็คือสมเด็จฮุนเซนนี่ออกมาแฉล่าสุดบอกว่าทักษิณนี่ปรึกษาทุกเรื่องท่านนายกทักษิณแม้กระทั่งเรื่องจะปลดคุณอนุทินตรงนี้มองว่ามันจะสร้างความปั่นป่วนในประเทศไหมคะถ้าเขาออกตอนนี้คือเหมือนว่าเขาพูดเป็นน้ำจิ้มแต่เขาอาจจะ ออกมาพูดเป็นแบบรายละเอียด
คุณยังเชื่อคุณเซนอยู่เหรอ
ไม่ได้ว่าเชื่อแต่ว่า
ก็พูดอะไรโพสต์ข้อความมาเสร็จถึงวันรุ่งขึ้นบอกไม่ใช่ไปให้80คน
สังคมไทยฟังเขาไงคะ
เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตลอดคุณยังเชื่อแล้วเขา มีความหวังดีต่อประเทศหรือเปล่า ก็ต้องคิดนะครับไม่ใช่ว่าพอเขาพูดอะไรมาเราก็มาตื่นเต้นแล้วก็ไปหวั่นไหวกับสิ่งที่เขาพูดต้องดูว่าคนที่พูดมีเครดิตแค่ไหน
เราจะต้องแก้เกมอะไรไหมคะหรือว่าก็คือเหมือนชี้แจงกับประชาชนเพื่อให้ประชาชนเข้าใจในบริบทของประเทศไทย
ก็สิ่งที่ควรทำก็ทำ นะครับ
ส่วนทางด้านของนายแพทย์พรหมินทร์ เลิศสุริย์เดชนะคะเลขาธิการนายกรัฐมนตรีค่ะก็ได้ให้สัมภาษณ์ถึงการขอขยายนะคะการยื่นเอกสารชี้แจงต่อศาลรัฐธรรมนูญของนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรนะคะว่าขณะนี้กำลังเตรียมการอยู่ถ้าเกิดไม่ทันอันนี้ก็คงต้องขอเลื่อนส่วนกรณีที่อดีตรองรัฐมนตรีนะคะคุณวิษณุเครืองามเข้ามาช่วยด้วยหรือเปล่าท่านนายแพทย์พรหมินทร์ก็บอกว่าวันนี้ข้อเท็จจริงก็ต้องมาก่อนวันนี้ที่ปรึกษาด้านกฎหมายมีข้อเสนอแนะดีๆก็พร้อมที่จะรับฟังทั้งหมดนะคะโดยทีมกฎหมายเป็นทีมของนายกรัฐมนตรีจะมาจากทางไหนก็แล้วแต่ค่ะส่วนจะใช้จุดไหนในการชี้แจงต่อศาลรัฐธรรมนูญนะคะคุณพรหมินทร์ก็บอกนายแพทย์พรหมินทร์ก็บอกว่าความเป็นจริงแล้วเนี่ยเจตนาที่รักษาผลประโยชน์ของประเทศชาติและสื่อสารกันให้ชัดเจนและแม้กระทั่งกระบวนการที่ผ่านมา เราถูกเขาใช้ประโยชน์จากวิธีการต่างๆเป็นวิธีที่ไม่เหมาะสม ไม่เหมาะสมอย่างเช่นอะไรบ้างนะคะอย่างเช่นกระบวนการนำคลิปสนทนาส่วนตัวเนี่ยมาเผยแพร่แต่ถ้าหากว่าไปฟังในเนื้อหาจะพบว่าเจตนาทั้งหมดเป็นการรักษาผลประโยชน์ของชาติด้วยวิธีการสื่อสารกับคนที่ไม่ได้เป็นตัวแทนของรัฐบาลส่วนการที่อดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรออกมาพูดว่าเป็นการโทรมาโดยอาศัยจังหวะที่นายกรัฐมนตรีอยู่คนเดียวจะใช้ข้อมูลนี้ส่วนนี้เป็นข้อชี้แจงด้วยหรือไม่นะคะท่านนายแพทย์พรหมินทร์ก็บอกว่าตัวของนายแพทย์พรหมินทร์เองเนี่ยอยู่ในเหตุการณ์วันนั้นท่านนายกแพทองธารได้รับการติดต่อและเลื่อนมา 2-3 ครั้งก็ไม่สบายใจได้พูดคุยและติดต่อมาที่ตัวของทางด้านของนายแพทย์พรหมินทร์ให้ไปติดต่อท่านภูมิธรรมเนาะแล้วก็ทางด้านของคุณมาริศรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศจะได้เข้าร่วมพูดคุยกันโดยระหว่างรอในเคลียงงวดเนี่ยนะก็ได้ระบุว่า เรื่องนี้จบไม่ได้ต้องขอหารือกับสมเด็จฮุนเซนก่อนนะสำหรับในฮวดแล้วก็บอกว่าจะมีการต่อสายไปยังสมเด็จฮุนเซนนะคะอันนี้ก็คือเป็นทั้งล่ามด้วยเป็นทั้งเลขานุการของสมเด็จฮุนเซนด้วยนะคะพอได้รับข้อความแบบนี้จากนั้นก็เลยรอแล้วก็ได้มีการส่งภาพสมเด็จฮุนเซนนอนอยู่เราก็บอกว่าให้ปลุกได้ไหมเพราะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่แต่เขาบอกเขาไม่ได้ทำตามนะแล้วก็ย้ำว่าสมเด็จฮุนเซนไม่ได้เป็นตัวแทนของรัฐบาลนักข่าวก็ถามย้ำว่าแสดงว่าการที่คุณทักษิณระบุว่าไม่ได้คุยกับผู้นำกัมพูชาจะเป็นหนึ่งในข้อชี้แจงต่อศาลด้วยใช่หรือไม่นายแพทย์พรหมินทร์ก็บอกว่าตัวของนายแพทย์พรหมินทร์เองได้เล่าข้อเท็จจริงทั้งหมดก็เห็นเจตนาของนายมนตรีแพทองธารเห็นในเรื่องของการคุยทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องทั้งกระทรวงต่างประเทศกระทรวงกลาโหมแม้กระทั่งรับสายส่วนตัวหรือไปคุยต่อนอกเวลาปกติก็คุยกันอยู่และยืนยันว่าก่อนต่อสายครั้งนั้นนายมนตรีแพทองธารไม่ได้รับปากอะไรเลยเพียงแต่บอกว่าจะไปหารือแล้วกลับมาคุยกันแต่ปรากฏก็มีการปล่อยคลิปเนี้ยออกมาระหว่างที่มีการประชุมกันอยู่ที่บ้านพิษณุโลกแต่ถ้าถามความเห็นนะคะถามว่าทางด้านของนายแพทย์พรหมินทร์คุณภูมิธรรมคุณมาริศเนี่ยจะเป็นพยานในประเด็นนี้ใช่หรือไม่นะคะเดี๋ยวไปฟังเสียงกันค่ะ
วันนี้เนี่ยนะครับข้อเท็จจริงเนี่ยต้องมาซะก่อนนะครับ แล้วก็ที่ปรึกษากฏหมายก็ทุกคนที่มีความ มีข้อคิดเห็นหรือข้อแนะนำดีๆ เรารับฟังหมด
ตอนนี้ทีมกฎหมายมีกี่ชุดอะครับคุณหมอครับมีทั้งฝั่งรัฐบาลด้วยหรือฝั่งส่วนตัวด้วยครับหรือทางพรรค
ก็มีชุดของท่านนายกนะครับ จะมาจากทางไหนก็แล้วแต่นะครับ
เราจะใช้จุดไหนในการชี้แจงข้อกล่าวหาเราจะใช้ข้อไหนสู้กับคำร้องครับผม
ความเป็นจริงเจตนาที่รักษาผลประโยชน์ของประเทศชาตินะครับ แล้วก็ผมว่าสื่อสารกันให้ชัดเจน และแม้กระทั่งกระบวนการที่ทำผ่านมาเนี่ยนะครับ เราถูก เขาใช้ประโยชน์จากการวิธีการต่างๆ โดยวิธีที่ไม่เหมาะสมอย่างเช่นการเอาคลิปนะครับที่การคุยกันด้านส่วนตัวมาเผยแพร่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าไปฟังในคอนเทนต์และเนื้อหาจะเห็นว่าเจตนาทั้งหมดเนี่ยเป็นการรักษาผลประโยชน์ของชาติ ด้วยวิธีการที่กับสื่อสารกับคนที่ ไม่ได้เป็นตัวแทนรัฐบาลด้วยซ้ำนะครับผมว่าหลักการนี้ชัดเจน
อย่างเจตนาที่คุณทักษิณได้เคยพูดไว้บนเวทีเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่บอกว่ามันเป็นเจตนาที่บริสุทธิ์แล้วก็เหมือนเป็นการแบบ เจตนาที่จะโทรเข้ามาเพื่อที่จะให้พูดคุยคนเดียวอันนี้คือน้ำหนักเนี้ยดูแล้วว่าจะใช้เป็นข้อชี้แจงได้เพิ่มไหมคะ
ผมอยู่ในเหตุการณ์นะครับวันนั้นเนี่ยท่านนายก
ค่ะ
ถูกติดต่อมานะครับแล้วก็เลื่อนนัดมา 2-3 ครั้งท่านนายกไม่สบายใจที่จะต้องคุยก็ได้ติดต่อทางผมผมก็ได้เชิญท่านรัฐมนตรีต่างประเทศและรัฐมนตรีภูมิธรรมเข้าไปด้วยไปร่วมนั่งหารอเขาติดต่อนะครับระหว่างเจรจาในหวดก็บอกว่าโอ้เขาจบไม่ได้เขาต้องขอหารือกับท่านฮุนเซนนะครับแล้วก็เลยต่อสายไปให้ท่านฮุนเซนเราก็นั่งรอแล้วเขาก็ถ่ายภาพของท่านฮุนเซนนอนเนี่ยส่งมาให้เราก็บอกว่าปลุกสินะครับนี่เรื่องใหญ่นะเรื่องระหว่างคุยแต่ว่าเขาไม่ได้ทำตามอย่างไรก็ตามข้อสำคัญคือฮุนเซนไม่ได้เป็นตัวแทนรัฐบาลนะครับ
แสดงว่า
ค่ะ
นั่นหมายความว่าสิ่งที่คุณทักษิณพูดบนเวทีในเรื่องของการเจรจาไม่ได้เจรจากับทางผู้นำของทางกัมพูชาเนี่ยคือจะเป็นแนวทางในการชี้แจงกับศาลใช่ไหมครับ
ค่ะ
ข้อเท็จจริงครับผมว่าเราเล่าข้อเท็จจริงทั้งหมดแล้วก็จะเห็นเจตนาเพราะว่าท่านนายกคำนึงถึงเรื่องของคุยกับทางด้านของภาคส่วนที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นกระทรวงต่างประเทศหรือกระทรวงกลาโหมแม้กระทั่งการที่รับสายส่วนตัวกันเนี่ยนะครับซึ่งไปต่อกันนอกเวลาหลังจากนั้นที่พวกเรากลับบ้านกันหมดแล้วอยู่กันคนละทิศคนละทางนะเนี่ยเขาต่อสายมาคุยซึ่งปกติก็เคยคุยกันอยู่นะครับแล้วก็การต่อสายครั้งนั้นนายกไม่ได้รับปากอะไรเลยเพียงแต่บอกว่าจะไปหารือแล้วหารือแล้วตอนเช้าจะกลับมาคุยกันปรากฏว่าเขาเอาเรื่องนี้คลิปออกมาหรือว่ามีความคืบหน้ามาระหว่างที่เราประชุมอยู่ที่บ้านพิษณุโลก
แสดงว่าท่านเองคุณหมอเองแล้วก็พี่ท่านภูมิธรรมแล้วก็ท่านมาริศนี่ก็คือจะเป็น3คนที่เป็นพยานในการชี้แจงตรงนี้ไปด้วยใช่
สามารถจะเป็นพยานได้
ยัง
ไหมคะ
คือแน่นอนที่สุดเราถ้าหากว่ามีความจำเป็นจะต้องยืนยันเนี่ยเราอยู่และแม้กระทั่งผมว่าหลักฐานต่างๆครบวันนั้นผมไปนั่งคุยกันเตรียมตัวกันที่ไหนก่อนอะไรต่างๆนี่
เอาเป็นว่าหลักฐานพร้อมใช่ไหมคะหลักฐานตรงนี้รวม
มีพยานเยอะแยะ สำหรับเรายืนยันเจตนาและที่สำคัญคือหารือใกล้ชิดกับทางด้านของผู้เกี่ยวข้องโดยเฉพาะทางด้านกองทัพตลอด มิได้มีอะไรที่ อย่างที่เขากล่าวหา ต้องยืนยันเนี่ย
ส่วนทางด้านของประธานศาลรัฐธรรมนูญนะคะคุณนครินทร์เมฆไตรรัตน์ค่ะก็พูดถึงการประชุมของศาลรัฐธรรมนูญประจำสัปดาห์นะคะก็จะเป็นการประชุมในวันพฤหัสบดีที่ 17 กรกฎาคมนี้แล้วก็ถูกจับตาว่าทางด้านของนายกรัฐมนตรีแพทองธารจะยื่นคำชี้แจงข้อกล่าวหาตามระยะเวลาที่ศาลกำหนดหรือจะมีการขยายระยะเวลาการจัดทำคำชี้แจงนะคะในคดีที่ประธานสวส่งความเห็นของสวให้วินิจฉัยความเป็นรัฐมนตรีสิ้นสุดลงเฉพาะตัวจากคลิปเสียงสนทนากับสมเด็จฮุนเซนซึ่งก็บอกว่ายังไม่ได้เห็นหนังสือขอขยายเวลายื่นคำชี้แจงแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าในกรณีที่ท่านรัฐมนตรีขอขยายอันนี้ก็สามารถขยายได้ส่วนจะขอได้กี่ครั้งระยะเวลาเท่าไหร่ก็ขอให้ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยประชุมกันก่อนแต่ว่าอย่างน้อยสามารถขอขยายระยะเวลา1ครั้งเนี่ยได้อยู่แล้วนะคะ ทั้งนี้ประธานศาลรัฐธรรมนูญปฏิเสธที่จะให้ความเห็นกับการพิจารณาจริยธรรมในกรณีคลิปเสียงสนทนาค่ะว่ามีขอบข่ายยังไงเนื่องจากว่าคดียังอยู่ในชั้นศาลการพิจารณารวมไปถึง ไม่กล่าวถึงกรอบระยะเวลาในการพิจารณาคดีไม่อย่างนั้นตุลาการจะถูกตั้งข้อกังขาว่าเร่งรัดหรือถ่วงคดีโดยย้ำว่าขอให้เป็นไปตามกระบวนการค่ะ ส่วนทางด้านของคุณภูมิธรรมเวชยชัยค่ะก็ได้กล่าวถึงกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้นายกรัฐมนตรีแพทองธารหยุดปฏิบัติหน้าที่แต่ว่าอดีตรัฐมนตรีคุณทักษิณชินวัตรเนี่ยนะคะมีความเคลื่อนไหวและอาจจะถูกมองว่าครอบงำนายกไหมคุณภูมิธรรมบอกว่าไม่เกี่ยวกันคนละคนกันคุณทักษิณเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญผู้รู้หลายเรื่องการรับฟังความคิดเห็นที่ดีในการที่จะนำไปแก้ไขปัญหาก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาอะไรนี่ส่วนกรณีที่คุณทักษิณเข้าบ้านพิษณุโลกเพื่อร่วมประชุมไทยแลนด์เจรจาภาษีสหรัฐเมื่อวันที่ 11 กรกฎาคมที่ผ่านมาก็ต้องยอมรับว่าคุณทักษิณเก่งเรื่องล็อบบี้ยิสต์การฟังหลายเรื่องอันนี้ก็เป็นประโยชน์แล้วก็คุณทักษิณก็เคยทำธุรกิจแล้วก็ มีการรู้จักใกล้ชิดกับคุณ โดนัลด์ทรัมป์นะหรือว่าประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาฉะนั้นเนี่ยการที่ได้ฟังในแง่มุมต่างๆก็เป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์กับประเทศชาตินะคะก็ท่านบอกว่าไม่ควรจะเอามาจับผงจับผิดกันเพราะว่านี่เป็นเรื่องของผลประโยชน์ภาพใหญ่แต่ถ้าเกิดถามว่าเป็นไปได้ไหมระหว่างนี้รัฐบาลจะให้คุณทักษิณเจรจาตรงเลยกับทรัมป์นะคุณภูมิธรรมก็บอกว่าเดี๋ยวรอดูสถานการณ์ว่าขนาดไหนถึงจะเหมาะสมแต่ว่าในการทำงานไม่จำเป็นต้องตั้งก็ได้ความสัมพันธ์ส่วนตัวที่มีก็เป็นประโยชน์ฉะนั้นไม่จำเป็นต้องตั้งเป็นตัวแทนเนื่องจากว่าคุณทักษิณเองก็มีข้อจำกัดในหลายๆเรื่องแต่กรณีที่มีกระแสข่าวว่าสหรัฐอเมริกากดดันไทยให้แสดงความชัดเจนขั้นสูงสุดยกระดับในเรื่องของการทหารและความมั่นคงระหว่างประเทศนะคะแล้วก็เหมือนว่าทางสหรัฐตอนนี้ต้องการให้ไทยเลือกข้างให้ชัดเจนเดี๋ยวไปฟังคำตอบจากคุณภูมิธรรมกันหน่อยค่ะ
เนี่ยค่ะ
ก็ไม่ได้เกี่ยวกันนะฮะคนละคนกันนะครับท่านทักษิณท่านก็เป็นผู้เชี่ยวชาญผู้รู้ในหลายๆเรื่องนะครับการได้รับฟังความเห็นที่ดีในการที่จะนำมาแก้ไขปัญหาก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร อย่างกรณีเรื่องที่เข้าบ้านพิษณุโลกเนี่ย เห็นไปมองกันเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตแต่ว่าจริงๆต้องยอมรับว่าคุณทักษิณเนี่ยก็ เป็นคนที่เก่งเรื่องล็อบบี้ยิสต์เพราะนั้นในเทคนิคในการดำเนินการต่างๆเนี่ยการฟังจากท่านก็เป็นประโยชน์หรือในกรณีของทรัมป์เนี่ยท่านนายกทักษิณก็เคยทำธุรกิจร่วมกันนะครับแล้วก็เป็นผู้รู้จักกันใกล้เคียงกันเพราะนั้นการได้ฟังว่ามุมต่างๆเนี่ยเป็นยังไงเนี่ยล้วนเป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์ประเทศชาติทั้งนั้นมันไม่ใช่เรื่องที่คอยมาจับผิดโดยไม่มองผลประโยชน์ใหญ่ของประเทศชาติ
ตรงนี้ถ้าเหมือนว่ามันมีเวลาถึง1 สิงหาแล้วระหว่างนี้เป็นไปได้ไหมคะรัฐบาลไทยอาจจะให้คุณทักษิณติดต่อโดยตรงกับทรัมป์แล้วค่อยคนเข้าไปพูดคุย
ก็ต้องดูสถานการณ์ครับเดี๋ยวรอดูสถานการณ์ว่าขนาดไหนเหมาะสมแต่ว่าในการทำงานก็ ไม่จำเป็นต้องตั้งก็ได้นะครับความสัมพันธ์ส่วนตัวที่มีมันก็เป็นประโยชน์ได้นะครับเพราะนั้นมันไม่ได้หมายว่าต้องตั้งเป็นตัวแทนเพราะคุณทักษิณก็มีข้อจำกัดอยู่แล้วในเรื่องหลายๆเรื่องนะครับ
ขอเรื่องการเจรจาภาษีสหรัฐเห็นว่าเขาขอให้เรายกระดับเรื่องความแบบความมั่นคงปลอดภัยทางการทหารอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอเค ก็มีทุกเรื่องและหลายเรื่องนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละประเทศที่ทางทรัมป์ได้เลือกเงื่อนไขในการเจรจาก็แตกต่างกันไปนะครับทางของประเทศไทยก็มีทุกกรณีสมัยผมอยู่กลาโหมก็มีเรื่องความมั่นคงซึ่งผมก็ยืนยันในหลักที่จะดูแลอธิปไตยของประเทศแล้วก็ความเหมาะสมที่และความถูกต้องที่ควรจะเป็น
เห็นไหมครับว่าเขาเหมือนให้เราเลือกข้างชัดเจนเลยอะ
ผมไม่ค่อยชอบฟังข่าวนะเอาเนื้อจริงมาคุยแต่ว่าหลายเรื่องที่มาคุยกับผมผมพูดไม่ได้
ส่วนอีกหนึ่งท่านค่ะคุณวิสุทธิ์ชัยนรุณนะคะสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยในฐานะประธานวิปรัฐบาลให้สัมภาษณ์สำหรับกรณีที่แกนนำพรรคเพื่อไทยมีการนัดรับประทานอาหารกันนะคะกับพรรคร่วมรัฐบาลวันที่ 22 กรกฎาคมที่จะถึงนี้นะคะว่าการนัดในครั้งนี้เป็นการนัดเพื่อพบปะสังสรรค์กันเป็นธรรมดาไม่ได้มีนัยยะอะไรสำคัญพิเศษทางการเมืองที่ต้องมาพูดคุยกันอย่างซีเรียสนะคะแต่ถามว่าจะมีเรื่องการเมืองคุยกันไหมก็น่าจะมีการเมืองมาพูดคุยกันบ้างแหละแต่ก็คงจะเป็นการปรับทุกข์ไม่ได้หารือเป็นทางการส่วนองค์ประชุมสภาก็กำชับกับหัวหน้าพรรครัฐบาลทุกพรรคนะคะแล้วก็ขอความร่วมมือไปแล้วบอกว่าถ้าเกิดว่าอยากเป็นรัฐบาลต่อสัมพันธภาพต้องแน่นแฟ้นนะมีสสรัฐมนตรีมาประชุมสภาทุกวันพุธและวันพฤหัสอย่างเต็มที่ทุกคนก็ต้องมีความรับผิดชอบอันนี้ถึงจะไปต่อได้ไม่ใช่แค่ว่ามาประชุมแต่ต้องอยู่ร่วมในห้องประชุมด้วยห้ามออกไปไหนแล้วหลังจากกำชับทุกพรรคอย่างจริงจังเนี่ยรับประกันได้ไหมว่าจะไม่เกิดปัญหาเรื่ององค์ประชุมจนต้องมีการสั่งปิดประชุมหนีสภาล่มเหมือน2สัปดาห์ที่ผ่านมาคุณวิสุทธิ์บอกพยายามเต็มที่ที่สุดแต่รับประกันไม่ได้นะอันนี้ไม่รับประกันแล้วก็หวังว่าจะได้รับความร่วมมืออย่างเต็มที่ค่ะส่วนเรื่องของคำถามว่ามีการห่วงเรื่องอุบัติเหตุทางการเมืองไหมเนี่ยนะคะคุณวิสุทธิ์บอกมั่นใจว่าจะไม่มีอุบัติเหตุทางการเมืองเกิดขึ้นทุกคนมั่นใจว่ารัฐบาลไปต่อได้ทุกวันนี้ประชาชนลำบากอยากให้รัฐบาลใหม่มาแก้ปัญหาทั้งราคาพืชผลการเกษตรปัญหาปากท้องปัญหาเศรษฐกิจโลกอันนี้ลำบากอยู่แล้วอย่าให้มีอุบัติเหตุทางการเมืองอีกเลยนะคะรวมไปถึงประเด็นของ อดีตนายกทักษิณที่กลับมามีบทบาทส่งสัญญาณทางการเมืองและร่วมประชุมกับทีมไทยแลนด์ที่บ้านพิษณุโลกเนี่ยกลัวว่าจะถูกดำเนินคดีเรื่องครอบงำพรรครัฐบาลอีกหรือไม่เดี๋ยวไปฟังคำตอบจากคุณวิสุทธิ์กันเลยค่ะ
อ๋อร้องนี่เป็นปกติครับ ท่านหายใจดังก็คงจะร้องอยู่แล้ว ที่จริงแล้วเนี่ย ท่านเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถครั้งหนึ่งท่านทักษิณก็ทำบ้านเมืองจน สุดยอดเรื่องแก้ไขปัญหาเรื่องที่ไปกู้เงินอะไรสารพัดอย่างในอดีตใช่ไหมที่มาท่านก็มาแก้ปัญหาต้มยำกุ้งอะไรสารพัดก็สามารถใช้หนี้ได้ก่อนกำหนดก็ท่านมีความรู้ความสามารถด้านเศรษฐกิจก็ไปเชิญมาเนี่ยขอความรู้ความสามารถให้มาแนะนำเนี่ยไม่ใช่สั่งการ คือแทรกแซงก็คือสั่งการอย่างเงี้ยถ้าผมมาประชุมสภาท่านทักษิณโทรมาสั่งผมสิวันนี้ต้องอย่างนั้นอย่างนี้ไม่มีผมไม่เคยเจอเลยไม่เคยได้รับโทรศัพท์จากท่านสักครั้งหนึ่งและการที่เชิญคนมีความรู้มาเนี่ยเป็นเรื่องดีไหมมันเป็นเรื่องดีกับประเทศชาติบ้านเมืองที่คนมีประสบความสำเร็จแล้วก็เคยทำแล้วก็ทำสำเร็จมาท่านอาจจะมีแนวทางในการเจรจาเพราะท่านก็นอกจากเป็นนายก10 กว่าปีนี้ท่านก็เป็นนักธุรกิจเต็มตัวก็สามารถเจรจาได้ นะครับการดีลทั่วโลกท่านก็เป็นประโยชน์กับประเทศชาติบ้านเมืองอย่ามาอคติต่อกันเลยครับเพราะฉะนั้นใครที่มีความรู้ความสามารถอะไรที่จะช่วยเหลือประเทศชาติบ้านเมืองไว้เนี่ย ได้เนี่ยควรจะทำเป็นเรื่องที่ดีด้วยซ้ำไปต้องกราบขอบพระคุณท่านด้วยซ้ำไปนะฮะไม่ใช่ว่า คุณมาได้ผมร้องทุกเรื่องนะครับ มันก็ไม่ใช่ประเทศมันจะเดินหน้าได้ยังไงถ้าทุกอย่างทุกวันมีแต่เรื่องร้องแล้วก็ถามว่าองค์กรอิสระเขาก็ต้องรับเรื่องไว้เต็มไปหมดวันนั้นคนนั้นร้องเรื่องนั้นเรื่องนี้บางคนก็อ้างตัวเป็นประธานกลุ่มนั้นกลุ่มนี้ร้องทุกวัน แล้วจะเดินหน้าไปยังไงก็ต้องดูว่าเจตนาคืออะไร มันเป็นผลประโยชน์ของประเทศชาติบ้านเมืองก็ควรจะให้ความร่วมมือเพราะฉะนั้นอคติส่วนตัววางไว้ก่อนครับเอาประเทศชาติบ้านเมืองไปก่อน นะฮะอันนี้เรื่องสำคัญที่สุด
แสดงว่าไม่กังวลว่าจะ
ไม่กังวลเพราะท่านไม่ได้สั่งการแทรกแซงหมายถึงมาสั่งการถ้าเชิญมาเป็นให้ความรู้มาแนะนำก็เหมือนในสภา เราจะตั้งกรรมาธิการเราก็เชิญคนนั้นคนนี้ นักธุรกิจคนนั้นคนนี้มาให้ข้อคิดข้อเห็นหรือใครประกอบการด้านไหนก็เป็นเรื่องปกติการเชิญมาให้ข้อคิดเห็นข้อแนะนำทำไม่ทำนี่ก็เป็นเรื่องของรัฐบาลแต่ว่าถ้าไหนเป็นประโยชน์ก็หยิบมามันก็ไม่เห็นเรื่องเสียหายอะไรนะครับอันนี้ก็ เอาความเกลียดชังกองไว้ก่อนเอาประเทศชาติบ้านเมืองไว้ก่อนนะผมเนี่ยอยากให้พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศมีความรักและสามัคคีนะฮะเราจะเดินหน้าประเทศได้ถ้ามาตีกันทุกวันนี่ผมว่าไม่มีประโยชน์อะไรนะ ไม่ได้กังวลอะไรนะในเรื่องนี้ อ๋อความวดเขมรนี่ผมไม่สนใจ ฮะผมไม่ให้ความสำคัญและไม่ให้ราคา เพราะถ้าไปฟังฮุนเซนว่าหมดเขาก็แทรกแซงในประเทศไทยแล้วเชื่อเขาหน่อยเขาน่าเชื่อถือผมไม่เชื่อถือเลย ผมไม่เลือกฮุนเซนผมเลือกพ่อมดด้วยซ้ำไป พ่อมดเขมรนะจะเป็นอะไรบ้าง
แบบนี้มันจะกระทบความเชื่อมั่นไหม
ก็เราเชื่อมั่นในคนไทยสิครับที่ผมบอกเนี่ยอย่าไปเชื่อมั่นเขมรได้ยังไงเราไม่จำเป็นต้องไปเชื่อฮุนเซนเขาพูดอะไรผมต้องเชื่อเขาเหรอไม่ คนไทยต้องเชื่อมั่นคนไทยเชื่อประเทศชาติบ้านเมืองรักสามัคคีแต่ผมถือว่าจะนำพาประเทศชาติไปรอดปลอดภัยได้
ส่วนอีกหนึ่งท่านนะคะคุณพร้อมพงษ์นพฤทธิ์ค่ะอดีตโฆษกพรรคเพื่อไทยก็ได้พูดถึงกรณีของอดีตรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรนะคะที่เดินทางไปร่วมประชุมกับคณะมนตรีด้านเศรษฐกิจอดีตรัฐมนตรีที่ปรึกษาทีมที่ปรึกษารัฐมนตรีที่บ้านพิษณุโลกนะคะต่อมาก็มีกลุ่มขาประจำพวกต่อต้านกล่าวแทรกแซงครอบงำการทำงานของรัฐบาลนะคะบอกว่าคุณทักษิณในฐานะอดีตนายก2สมัยแลกเปลี่ยนมุมมองการรับมือกำแพงภาษี 36% จากสหรัฐที่เริ่มเก็บสินค้าจากไทยเนี่ยคือดีเดย์1สิงหาคมนี้นะคะแต่ว่าเมื่อยังไม่ถึงกำหนดก็ถือว่ามันยังมีเวลาในการที่จะสามารถพูดคุยเจรจานะคะวันที่ท่านนำเสนอวิสัยทัศน์บอกถึงข้อห่วงใยแล้วก็รัฐบาลนะควรจะไปดูแลธุรกิจขนาดเล็กหรือว่า SME ภาคเกษตรเนี่ยเป็นพิเศษเลยนะคะไม่ควรยอมตามข้อเสนอของรัฐไม่ยอมให้ใช้พื้นที่ประเทศไทยเป็นฐานความเคลื่อนไหวและถ้าเกิดว่าต้องแลกมากับการกระทบความมั่นคงภายในของเราด้วย คุณพร้อมพงศ์บอกว่าไม่เข้าใจเหมือนกันว่าพวกอคติหน้าเดิมๆเนี่ยพอหมดมุกชาตินิยมไทยกับกัมพูชาเรื่องคลิปเสียง วันนี้ก็มาประเด็นภาษีทีมไทยแลนด์ระดมสมองรับมือหาทางเจรจาช่วยภาคการส่งออกของไทยลองคิดดูหากภาษีสหรัฐเก็บเราอัตราต่ำกว่า 36% คนที่ได้ประโยชน์คือใครภาคธุรกิจภาคการส่งออกกลุ่ม SME ภาคเกษตรที่กำลังเผชิญผลกระทบทางเศรษฐกิจคนที่ได้คือใครคนที่ได้คือประเทศชาติคือประชาชนจะเกิดผลดีในการช่วยยกระดับทางเศรษฐกิจขนาดไหนพวกขาประจำควรแยกแยะอคติส่วนตัวกับผลประโยชน์ชาติที่จะได้รับบ้าง ตอนนี้ใครมีความคิดเห็นอะไรดีๆเสนอไปรัฐบาลดีกว่าไม่อย่างนั้นจะถูกคนมองว่าเป็นพวกมือไม่พายเอาเท้าราน้ำหรือเปล่าส่วนคุณพร้อมพงศ์บอกว่าการเมืองไม่ถึงทางตันมีแต่ใส่เกียร์เดินหน้าทำงานเพื่อบ้านเมืองวันที่ 11 กรกฎาคมนะคะทางด้านของคุณแพทองธารในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยลงพื้นที่นครราชสีมาคือท่านเป็นห่วงเรื่องของการบริหารจัดการน้ำกังวลน้ำจะซ้อตลิ่งได้รับการต้อนรับจากพี่น้องประชาชนอบอุ่นเลยซึ่งนายกแพทองธารให้คำมั่นว่าจะไม่ว่าจะอยู่หน้าที่ไหนก็พร้อมรับใช้ประชาชนเสมอท่านก็กำลังใจดีเยี่ยมนะแม้ว่าจะมีมวลชนมาต่อต้านอันนี้ก็ไม่ได้หวั่นไหวอะไรส่วนพี่น้องประชาชนคอยสนับสนุนเป็นจำนวนมากก็ตะโกนให้กำลังใจว่าให้สู้ต่อนะทำงานต่อไปนะแม้ว่าขณะนี้นายกจะหยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวแต่ว่าปัญหาของประชาชนรอไม่ได้ใช้ทุกช่วงเวลาทำงานเพื่อประชาชนส่วนเรื่องคดีกับศาลรัฐธรรมนูญก็ขอให้ว่ากันไปตามกระบวนการฝ่ายกฏหมายของพรรคเพื่อไทยเตรียมคำชี้แจงทุกประเด็นส่งไปที่ศาลรัฐธรรมนูญไม่มีอะไรน่ากังวลการเมืองไม่ถึงทางตันไม่ติดหล่มไม่สุญญากาศอย่างที่บางฝ่ายต้องการจะให้มันตันให้ได้คอยฉวยโอกาสจังหวะการเมืองปลุกปั่นยกยงทั้งในสภานอกสภาถ้าทุกคนช่วยกันไม่มีหรอกทางตันมีแต่ทางออกทางรอดของประเทศอันนี้ก็คือคุณพร้อมพงษ์นพฤทธิ์อดีตโฆษกพรรคเพื่อไทยนะคะ อีกหนึ่งท่านค่ะคุณอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดนะคะสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยก็ได้พูดถึงเรื่องของกรณีอดีตนายกทักษิณเดินทางไปร่วมประชุมกับครม.ด้านเศรษฐกิจอดีตรัฐมนตรีทีมที่ปรึกษารัฐมนตรีที่บ้านพิษณุโลกนะคะแล้วก็เนี่ยต่อมาถูกตั้งข้อสังเกตว่าเป็นการแทรกแซงครอบงำการทำงานของรัฐบาลนะคะทางด้านของคุณพิชัยชุนหวชิระรัฐมนตรีการคลังก็ชี้แจงไปแล้วว่าได้เรียกประชุมทีมไทยแลนด์แล้วก็ทีมที่ปรึกษานโยบายของนายกรับมือกับมาตรการภาษีของสหรัฐค่ะรวมไปถึงอดีตนายกทักษิณนะคะซึ่งต้องบอกค่ะว่าเป็นผู้ที่มีประสบการณ์แล้วก็เป็นผู้ที่มีความรู้เป็นนายกรัฐมนตรีมาถึง2สมัยเข้าร่วมประชุมด้วย สถานการณ์การขึ้นกำแพงภาษีสหรัฐนี้เชื่อว่ารัฐบาลเปิดกว้าง ยินดีรับฟังทุกความคิดเห็นที่เป็นประโยชน์ ทั้งภาครัฐภาคเอกชน ตัวแทนองค์กรต่างๆ ที่มีแนวทางที่เป็นประโยชน์ต่อการเจรจาสำหรับประเทศชาติและประชาชน เชื่อว่ารัฐบาลยินดีรับฟัง และถ้าเจรจาลดอัตราภาษีลงได้ก็เชื่อว่าส่งผลดีต่อภาคการส่งออกโดยรวมของประเทศค่ะ ดังนั้นมี Dream Team ที่ไหนต้องชวนกันมาช่วยกันทำงานเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมไทยแลนด์จะได้บรรลุผลในการเจรจาที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชนนะคะ รัฐบาลก็พร้อมจะทุ่มเททุกสรรพกำลัง เปิดกว้างรับฟังความคิดเห็นที่เป็นประโยชน์ไม่ควรตั้งแง่หรือวางกับดัก สร้างเงื่อนไขในการทำงานของรัฐบาลยากขึ้นโดยไม่จำเป็นนะคะ แล้วก็เชื่อว่ารัฐบาลจะปิดดีลเจรจาภาษีสหรัฐได้ก่อน 1 สิงหาคม และก็ต่ำกว่า 36% เพื่อจะนำพาประเทศชาติและประชาชนออกจากวิกฤตกำแพงภาษีสหรัฐได้ในที่สุดนะคะ นี่ก็เป็นทางด้านคุณอนุสรณ์ที่ก็บอกว่าอยากให้หยุดตั้งแง่กับประเด็นที่คุณทักษิณมาร่วมถกภาษีของทรัมป์เถอะนี่คือการรวมกันในการที่จะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นนะคะ แล้วก็จะได้พ้นวิกฤตกำแพงภาษีสหรัฐได้ในเร็ววันนี้นะคะ ก่อนที่จะเริ่มวันที่ 1 สิงหาคมนี่เป็นช่วงของการเจรจาและคิดว่ายังมีโอกาสที่จะปรับลดลงมาได้ ถ้าหากว่ามีการปรึกษาและได้ผู้ที่มีความรู้ความสามารถในการร่วมให้ข้อมูลและเจรจาค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้ News Feed ของเราพักกันสักครู่นะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาดูข่าวกันต่อค่ะ
คร่าวๆที่
เมืองในสายน้ำ เมืองแห่งน้ำตกมวกเหล็ก เมืองที่โอบล้อมไปด้วยขุนเขา สูงตระหง่าน สัมผัสความสดชื่นกับแหล่งโอโซนอันดับ 7 ของโลก มากมายด้วยแมกไม้ ชื่นฉ่ำไปกับสายน้ำที่เพชรเจ็ดสาวน้อยรีสอร์ทด้วยห้องพักสไตล์คาวบอยกับกลิ่นอายธรรมชาติ